ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่วัดถ้ำพระโพธิสัตว์นะครับก็เออเขาต้องบอกว่าตรงนี้เขามีประวัติ
ยังไง
เขาเคยจะมีนายทุนเนี่ยจะมาทำเหมือง
ครับ อ่า
แต่ก็ถูกคัดค้าน
อ่า
เพราะว่าที่เนี่ยเขามี สลักภาพหิน
อ่า
สมัยธาราวดี
โอ้ตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์
ซึ่งเป็นเป็นภาพเอ่อเป็นการสลักหินสมัยธาราวดีที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยต้องบอกว่าที่จริงบ้านเรามันทรัพยากรเยอะ
อ่า เยอะ
มาก
แต่ว่าทุกครั้งที่เกิดการทำเหมืองอ่ะ
ครับ
มันคือการทำลายธรรมชาติอย่างเละเทะเลย
จริง
อ่า
นะฮะก็
แต่ก็โชคดีที่นี่ไม่ได้ถูกทำขึ้นแล้วก็เราก็มาสร้างวัดอะไรเงี้ยเขาก็สร้างวัดแล้วให้คนมาสักการะเดี๋ยวเราไหว้พระสักการะก่อนเพราะว่าวันนี้โหดวงดวงมาแล้วดวงพี่ไอ
ต้อง อืม ไม่ได้ถูกทำขึ้น ใช่ ครับ ดวงดีดวงดี
จะปล่อยเพลงด้วยก็ขอให้เพลงดัง
เออสาธุ
ใช่
โมโนแม็กซ์ส่งความฮา เมียกูโทรมา อารมณ์ดีไปกับหนังและซีรีส์ ในราคาสุดพิเศษเพียง แปดสิบเก้า บาท ลูกค้า เอ ไอ เอส ลูกค้า True ดี แท็ก ห้าราคาเดียว รีบสมัครนะ
ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่ทำเหมืองขึ้นมาภูมิประเทศตรงนี้มันจะต่างเป็นเป็นหน้ามือเป็นหลังมือเลยอ่ะแล้วเราก็จะเสียทรัพยากรธรรมชาติไปเยอะมากคนที่จะรักษาไว้ได้ก็คือคนที่อยู่ในพื้นที่นี่แหละฉะนั้นจับมือกันให้แน่นครับสำหรับใครที่อยู่ในพื้นที่ตรงไหนที่เราเราเป็นคนในพื้นที่เราเป็นเจ้าของพื้นที่อ่ะ ผมเชื่อว่าถ้าเราจับมือกันให้แน่นมันก็สู้กับนายทุนได้แหละนะไฮไลท์ของที่นี่คือเราไปดูยืนอยู่หลังโบสถ์เนี่ยคือเป็นโบสถ์แล้วเราก็จะเห็นผาหินด้วย
เฮ้ยแต่อันนี้โบสถ์สวยมากเลยอะ
ใช่
สวยมากนี่ขอขอเป็นที่ระทึกหน่อย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยปั้น
อุ้ยอุ้ย
เหยียบ
ไม่เอาอ่ะไม่ถ่ายอ่ะไม่ถ่ายกับคนเหยียบอึอ่ะ
เฮ้ย
โหโคตรโคตรเด็ก
ล้างแล้ว โคตรเหยียด
คือถ้าสมัยก่อนอ่ะถ้าสมัยก่อนถ้าสมัยก่อนคือรถตู้คืออย่างนี้ละ ไปนั่งกับไอ้ดิ
ไม่ไม่พี่เอิงอยากได้อยากได้ติด
เหยียบอึ
ช่อฟ้าแล้วติดเขา
ขึ้นมา
ปั้นมาปั้นมา
โมโนแม็กซ์สาดความมันด้วยหนังแอคชั่นในราคา แปดสิบเก้า บาท ลูกค้า เอ ไอ เอส กดดอกจัน หกเจ็ดแปด ดอกจัน สี่ สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก ลูกค้า True ดี แท็ก กดดอกจัน สามสามหก สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก ขอหนังแอคชั่นสมัครเลย